วิธียกเลิก เอส เอ็ม เอส ขยะทำอย่างไร ใช้ได้ทุกค่ายแล้วจะไม่มีข้อความขยะมากวนใจคุณอีกต่อไป เรียกได้ว่าหนึ่งในปัญหาที่ผู้ใช้มักประสบกันในทุกวันนี้คงไม่พ้นเหล่าข้อความ เอส เอ็ม เอส กวนใจต่างๆ ทั้งการดูดวง ผลบอล ชวนดูคลิปต่างๆ รวมไปถึงโฆษณาเชิญชวนอีกนับไม่ถ้วน ซึ่งในบางครั้งที่นอกจากจะเป็นการรบกวนจิตใจเราแล้ว ยังทำให้เราอาจเสียเงินค่าบริการด้วยความไม่เต็มใจอีกด้วย อย่างที่พบเห็นตามข่าวอยู่เป็นประจำ และทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทชเล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้จึงได้เปิดระบบยกเลิก เอส เอ็ม เอส ขยะขึ้นมาโดยเฉพาะกับทุกเครือข่าย ที่ยกเลิกได้ทั้งการรับ เอส เอ็ม เอส โฆษณากวนใจและ เอส เอ็ม เอส แบบเสียเงินได้ในขั้นตอนเดียวซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตนเองดังนี้ค่ะ เครือข่าย เอ ไอ เอส ทั้งแบบรายเดือนและเติมเงิน หนึ่ง กดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรออกฟรีค่าบริการ กด สอง เพื่อต้องการยกเลิกข้อความที่ถูกคิดบริการ สอง สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส Serenade สามารถโทรไป call center ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งสี่แปด ของ เอ ไอ เอส Serenade เพื่อขอยกเลิกได้ หมายเหตุ ระบบจะทำการยกเลิกให้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงและมีผลเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ที่มา เอ ไอ เอส เครือข่าย TrueMove H ทั้งแบบรายเดือนและเติมเงิน หนึ่ง กดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรออกฟรีค่าบริการ กด สอง เพื่อต้องการยกเลิกข้อความที่ถูกคิดบริการ สอง ติดต่อขอยกเลิกโดยตรงผ่านบริการ True iService True Care Chat ที่มา TrueMove H เครือข่าย ดี แท็ก ทั้งแบบรายเดือนและเติมเงิน หนึ่ง กดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรออกฟรีค่าบริการ กด สอง เพื่อต้องการยกเลิกข้อความที่ถูกคิดบริการ สอง ติดต่อขอยกเลิกโดยตรงผ่าน call center ที่เบอร์ หนึ่งหกเจ็ดแปด ที่มา ดี แท็ก เพียงเท่านี้เราก็จะไม่ต้องรำคาญกับ เอส เอ็ม เอส กวนใจอีกต่อไป สุดท้ายนี้หากท่านผู้ชมมีปัญหาติดขัดในการกดยกเลิก เอส เอ็ม เอส กวนใจ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวจะมีทีมงานมาช่วยตอบคำถามให้นะจ๊ะ